สหรัฐได้ส่งเรือพิฆาตสองลำผ่านช่องแคบไต้หวัน เรือพิฆาตสองลำของกองทัพสหรัฐได้เดินทางผ่านช่องแคบไต้หวันในวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนับเป็นครั้งที่ สิบสาม สำหรับปีนี้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมว่ากองทัพเรือสหรัฐได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีว่าเรือพิฆาตที่ติดตั้งระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ชื่อว่า ยู เอส เอส John McCain และ ยู เอส เอส Curtis Wilbur ได้เดินทางผ่านช่องแคบไต้หวันเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเพื่อปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในเขตน่านน้ำสากลและนับเป็นครั้งที่ สิบสาม ตลอดในปีนี้ที่เรือพิฆาตของสหรัฐได้เดินทางผ่านน่านน้ำซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ในด้านความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออก ส่วนด้านกระทรวงกลาโหมในกรุงปักกิ่งได้ออกแถลงการประณามเหตุการณ์ดังกล่าว และยังเผยด้วยว่ากองทัพปลดปล่อยประชาชน พี แอล เอ ได้ส่งเรือและเครื่องบินติดตามและสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดจนกระทั่งเรือทั้งสองลำของกองทัพสหรัฐเดินทางเลยออกไป ขณะที่กระทรวงกลาโหมของไต้หวันได้รายงานว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ปกติ